สวัสดีครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเกาหลีใต้นะครับในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับมีคุณธนรัตน์เฟื่องไทยกุลและผมโยธินอาริกาเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
สวัสดีครับนี่เป็นเกมนัดที่สี่ของรอบนี้นะครับทีมชาติไทยกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับในที่นัดที่แล้วเนี่ยสร้างผลงานยอดเยี่ยมนะครับบุกไปเสมอกับทางทีมชาติเกาหลีใต้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ทาง อัคทำ นะครับ
And now the national anthem of Thailand
ดูไลน์ อัพของทาง เกาหลีใต้กันบ้างนะ
และขอได้โปรดแสดงความเคารพเพลงชาติไทย เพลงชาติสาธารณรัฐเกาหลี
กัปตันทีมของ ทั้งสองทีมนะครับธีรทรกับทางซอนฮึงมินผู้ตัดสินในวันนี้นะครับเป็นทีมงานจาก จอร์แดนทั้งสิ้นนะครับ
เอาครับ เริ่มสตาร์ทเกมนะครับเป็นเกาหลีใต้ครับใน
เอาแล้วครับไทยดักได้เอาเข้ามาจังหวะนี้สุภชัยลองยิงลูกนี้โอ้โหบินปัดทิ้งออกไปได้ครับโจฮยอนอูโอ้โหเกือบโดนนะเกาหลีสุภชัยใจเด็ด
ยิงไกลแบบนี้เขาเก่งอยู่แล้วครับไปเสียบอลเองกลางทางนะครับแล้วชาทิพย์ให้มาที่สุภชัยยิงตรงนี้บอลเข้าข้อจริงๆครับวางเราซัดหลังเท้าครับ พุ่งมาเลยครับจะเสียบเสาไกลเอาแต่ว่า
เอาครับจังหวะนี้บอลขึ้นมาทางด้านขวา หาโอกาสเข้าทำอยู่ เกาหลีใต้เก็บตกได้ครับจะได้บุก ขำชิงกันอยู่ซนฮึงมินฮึงมินไหลมาอีคังอินลูกนี้ต่อไปให้ฮึงมินบรรจงยิงแล้วฉลับโอ้โหไม่ตรงกรอบ
อีคังอินลงมาเนี่ยปั่นป่วนเลยครับโซนภาษาทางอีคังอินนะครับช็อตนี้
มาแล้วครับจังหวะนี้ลองยิงไกลเอ้าลูกนี้กระชอกโอ้โหแต่ว่าซ้ำซ้ำไม่ดีครับจูมินคิยู
บอลมัน
เกาหลีใต้ได้ทุ่ม
คิมมินแจเข้าช่องมาอีคังอินต่อมาได้สวยเอาครับบอลไหลมาถึงซนฮึงมินซนฮึงมินแต่งขวาแล้วยิงโดนติดบล็อกครับโอ้โหแล้วก็พยายามจะเอาบอลมาเล่นอีกแต่ บ
อลขึ้นมาทางด้านซ้ายเอาครับไหลต่อมาลูกนี้หักข้อมาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับซนฮึงมิน โอ้โหเป็นประตูขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับของทางทีมชาติเกาหลีใต้
Cut back มาไม่มีใครประกบซุนฮึงมินเลยครับประตูที่ สี่สิบห้า ของเขาในนามทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ โอ้เปิดพื้นที่ให้ได้ยิงโล่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
ได้บอล ยัดเข้าช่องนี้มาสวยเลยเอาครับสุภโชคได้ยิงโอ้โหลูกนี้ข้ามคานครับ โอ้โห ออกสตาร์ทดีเหมือนในเกมที่แล้วเลย
โอ้โหว่าจริงๆครับทีมชาติไทยดูครับ ตรงกลางแทงมาสุภโชคเนี่ยยืนโร่งแล้วให้มาแม่นมากๆครับมีพื้นที่มีเวลาแต่ว่าโอ้จังหวะจบเสียหลักครับสุภโชค
เอาครับจังหวะนี้จะพลิกได้ไหมไม่ได้แต่ซนฮึงมินให้มามาถึงซนฮึงมิน แล้วก็ซัดด้วยซ้ายโอ้โห บอลเข้ามาทางขวาเพชรซึงโฮให้สั้นเอาครับไทยตัดได้ชนาทิพย์ไปชนาทิพย์ผ่านหนึ่งด่านชนาทิพย์ดึงจังหวะไว้นิดนึงชนาทิพย์ท่ามกลางวงล้อมชนาทิพย์โอ้โห เสียบอลแล้วก็ไปทำฟาวล์นะครับโอ้โห คนเดียวนี่วนไปวนมาจนเกาหลีใต้นี่ แทบหาบอลไม่เจอแต่ไปทำฟาวล์อีแจซุงนะครับ
คลองบอลไว้กับตัวเองนานนะครับดึงจังหวะพยายามจะหาพื้นที่แล้วให้เพื่อนแต่ว่าโอ้เจอเข้ามาพัวพันอีก
เอ็กซิงโอออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาละครับหาจังหวะไหลเข้ามาแล้วบอลมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ยิงแต่ว่ายังขุกขิกอยู่ ยังเก็บบอลได้ได้บุกต่อครับเกาหลีใต้ สุดท้ายเนี่ยโดนเคลียร์ออกไปนะครับ เกือบจะโดนทางจูมินจิวครับที่เข้ามาชาร์จ
มารอแล้วครับอยู่ข้างหลังไม่สกัดนะครับ มีโอกาสเสียประตูเลยครับ
จังหวะทุ่มมาครับแล้วทุ่มมาเสียแล้วดูมาบีบครับแล้วเจริญศักดิ์กดลูกนี้โอ้โหเซฟเลยครับโจฮยอนวูยิงไม่ตรงตัวครับถ้ายิงเข้ามุมนี่น่าจะลำบากเหมือนกันครับเอาครับไทยกดดันต่อ
โอ้โห โอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ได้ลุ้นเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทย
ไทยได้ทุ่ม ทุ่มเข้ามาตรงกลางเอาครับสุภโชคกระดกบอลมาแล้วก็ลูกสุพนัทตวัดมานิโคลัสมิเคลสันลองยิงลูกนี้แล้วก็ตามไปโอ้โหสุพนัทเหมือนตา เอาละครับทำประตูตีเสมอให้กับทีมชาติไทยได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่หกสิบเอ็ดโอ้โห super sub จริงๆครับสุพนัท
โอ้โหอิชิได้สะใจเลยครับเปลี่ยนตัวลงมาแล้วถูกจุดมากๆครับ นี่ครับประตูที่รอคอยของทีมชาติไทยเลยครับ สุพนัทเหมือนตาครับประตูที่สามของเขาในคัดบอลโลกครั้งนี้ครับ เราเริ่มจากสุพนัทด้วยนะครับที่ให้บอลมาครับ แล้วถึงมิเกลซันนี่เติมมาพอดิบพอดีเลยครับดูบอลทุ่มก่อนครับ สุภโชคบังแล้วให้ที่สุพนัทตวัดต่อตามเซนเลยครับมาที่พื้นที่ว่างแล้วยัดมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าแน่นอนนะครับ โอ้เหลือๆเลยครับพอดิบพอดีครับเรียกว่า จมูกไวมากๆเลยครับตำแหน่งการยืนถือว่าถูกจุดจริงๆครับ perfect ครับลูกนี้ทีมชาติไทยได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากสุพนัทนะครับ
โอ้โห
หลังจากที่เงียบกันไปอยู่นานพอสมควร
แข็งลึกเลยครับ
ไทยได้เตะมุม เปิดลูกนี้มาเสาได้ได้มงโอ้โหไม่ตรงขอบครับพรรษา โอ้โหเกือบเหมือนกันแม่คือจากภาพเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยมันเกือบแต่ว่าดูตรงนี้มันบ้านโอ้โห
อ่าครับ มีจังหวะเหมือนกันนะครับทีมชาติไทยเจ้าตัวเนี่ยเสียดายเลยครับพรรษาเหมวิบูลย์ มักจะทำประตูในลักษณะนี้ได้นะครับลูกมงของเขาครับพรรษา กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับเกมนี้
เข้ามาตรงกลางอองซุนฮก
เข้าสู่ห้านาทีสุดท้ายนะครับ
บอลเปิดโด่งๆมา ธีราทรสกัดไม่ดีโอ้โห แม่สกัดไม่ดีแต่คนที่ยิงไม่ดีก็คือทางฮวงอินบอมนะครับ วัดนี่ควักออกมาจากจะได้เปิดทางด้านซ้ายอีเมงแจไหลมาจังหวะนี้ทำชิ่งกันแล้วก็หักข้อเข้ามาหาจังหวะจิ้มโอ้โหหลุดเสาออกไปอีกครับ ไม่ได้ประตูอีกแล้วครับ
เลี้ยวแล้วมันออกหลังไปเลยครับทุกอย่างดีหมดแล้วครับขาดจังหวะจบเท่านั้นนะครับ โอ้จับบอลแรกเราก็ยิงไซส์ครับดูช็อตนี้ครับแต่งแล้วยิงไซส์เนี่ยก็กลายเป็นไซส์มากเกินไปครับ
ง่ายๆเหมือนกันอีคังอิน หยอดมาโดนโมงสกัดโดยสุพนันแล้วลูกนี้โมงอ้าวแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห
วางแผน วางแล้ววางแล้ว วางแล้วนำมาไม่ทัน คนอื่นไม่รู้วางแค่ไม่นี่ จะวางยังไงเอาวางไงวางกับพี่เนงไง ไม่ไม่แค่ว่าหน้าซ้ายขวาซ้ายซ้าย ยังไงก็ได้เลยวิ่งเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้ย
มึงเตะให้ไผวะ
พยายามจะขึ้นซ้ายขึ้นขวาแล้วที่สำคัญคือช่องเนี่ยครับอีกังอินหลุดมาให้มาอีกแล้วแล้วลูกนี้ตลบเปิดเข้ามาแล้วก็โอ้โหอีแจซุงเข้าไป tap in โอ้โหเนี่ยครับบอลตามช่องเนี่ยมันเริ่มเริ่มมองเห็นแล้วนะครับว่ามันมีช่องว่างแล้วเป็นโชกีซึงครับที่ ลากหลบปฏิวัติแล้วตวัดเข้ามาตรงกลางนะครับธีราทรพยายามเข้ามาช่วยแต่บอลก็ เข้าประตูไปนะครับโดยอีแจซุง
อ่าครับขึ้นนำทีมชาติไทยไปแล้วนะครับเกาหลีใต้ดูครับเริ่มจากตรงนี้แล้วแทงมาให้ที่โชเคชึงนะครับอีคังอินแล้วดู speed ครับแต่งบอลหนีแล้วจังหวะยิงเหมือนจะไม่ดีครับ
กลับมาที่โซโลคัสสเตเดียมนะครับ เกมบากแล้วโดนมาอีกแล้วครับจังหวะของทางฝั่งเกาหลีใต้จับบอลได้แล้วก็ลองซัดโอ้โหชนคาน
ถึงกับเท้าก็เร็ว
ปัดไปชนคานนะครับปฏิวัติ
ด้วยอากาศที่มันร้อนด้วย
โอ้โหเกือบจะได้ประตู
สุภโชค เล่นชิงกันบอลมาถึงสุภโชคเอาครับแต่งเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้
เปิดยาว
ชันแลบขึ้นไปนะครับมาที่ปฏิวัติ ปฏิวัติวางยาวขึ้นไป ลูกกลางอากาศนี่เสร็จ เขาหมดแต่ว่ามา
เอาครับไม่เป็นไรครับยัง เหลือเวลาเยอะนะครับในเกมนี้ครับ แต่ว่าก็
มาแล้วคืนกันไป
จังหวะนี้แหละครับน่าสนใจครับ
ตั้งเกมกันใหม่วางอินบอมให้สั้นเอาครับทีมไทยดักได้จังหวะนี้จะไปปรเมศ
ทีมชาติไทย
บอลมาถึงสุภโชคสุภโชคลากมามีปรเมศวิ่งตีคู่ไป ให้มาที่ปรเมศแล้วก็ไม่ไม่ถึงสุภโชคครับ โดนสกัดไว้ได้ก่อน
ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้สุภชัยหลุดมาสุภชัยยังไงไหลมาแล้วยิงโอ้โหชนาธิป
บอลของเกาหลีใต้ครับคิมยองกวน ยกมาให้
แม่บอลมันปลิ้นเท้า
ครั้งแรกเลยครับที่สุภชัยได้
เอาครับได้เปิดเท้าซ้ายเข้ามาเอาแล้วไปลื่นนิดนึงแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะจะขึ้นมาของทางปฏิวัติที่จะมาตัดเนี่ยมันมีลื่นไปก่อนนะครับทำให้โดนตัดแล้วก็คืนกลับมาแล้วก็คนที่ยิงเข้าไปก็คือพักจินซบนะครับ
ลูกยิงเมื่อกี้นี่ กัดเข้าไปเลยกัดเข้าไปเลย สวยกัดสวย
I can go.
ซัดไปสองประตู เกือบแฮตทริก โอ้นี่กองหลังเขามา